ฐานสโมบูชาฉบับสมบูรณ์
แดดทอทาบผิว ริ้วทองเรืองรองขอบฟ้า ดอกบัวบานรับอุสา แจ่มตาฟ้ารุ่งอำไพ จีวรเหลืองและอาราม แสงงามปิติตื่นใจ หมู่สงฆ์ทรงศีลสดใส จาริกไปโปรดสัตว์ยามนี้
ฐานสโมบูชาฉบับสมบูรณ์ คือประวัติพระเดชพระคุณหลวงปู่ชอบฐานสโม ซึ่งคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ได้เรียบเรียงและรวบรวมข้อมูลต่างๆ พร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไขให้ความชัดเจนขึ้น เพื่อเผยแพร่เกียรติคุณและมหาคุณูปการของหลวงปู่ชอบฐานสโม เพื่อถวายเป็นอาจริยบูชา ให้ท่านผู้อ่านผู้ฟังได้มีดวงตาเห็นธรรม เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอกราบคารวะท่านพระครูวิรยานโสพล หลวงปู่ดาดสิริปัญโย เจ้าอธิการวัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ที่ได้มอบหนังสือฐานสโมบูชาฉบับสมบูรณ์ ให้ผู้ดำเนินรายการนำไปเผยแพร่ทางวิทยุกระจายเสียง เพื่อมวลพุทธศาสนิกชนผู้สนใจจะได้รับฟังประวัติและอนุสรณ์ถึงพระเดชพระคุณอันประเสริฐของหลวงปู่ชอบฐานสโม ผู้ทรงศีลวิสุทธิ์จารึกไว้เป็นอนุสรณ์ตราบนานเท่านาน โดยมอบหมายให้ดอนเจดีเป็นผู้ดำเนินรายการ ดังท่านจะได้รับฟังต่อไป
กุศลหนุนส่งดังไม้ พาให้หัวใจสว่าง พ้นไกลจากทางชั่วร้าย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ธรรมประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโมเมื่อตอนที่แล้ว ได้บรรยายมาถึงปฏิปทาของท่านในสายพระธุดงคกรรมฐานศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระเป็นที่ยกย่องกันว่าหลวงปู่ชอบท่านเป็นศิษย์ที่สำคัญที่สุดองค์หนึ่งที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญทางความเพียร มีนิสัยทางมักน้อยสันโดษชอบแสวงหาความวิเวกสงัดอยู่ตามป่าตามเขาตลอดมา ข้อปฏิบัติและธรรมภายในของท่านเป็นที่สรรเสริญแม้จากปากองค์พระอาจารย์ของท่านเอง ตามคำของครูบาอาจารย์ที่เคยเที่ยวธุดงค์มากับท่านแต่สมัยแรกๆเล่าว่าหลวงปู่ท่านเป็นผู้อยู่ง่ายมาง่ายไปง่ายปกติท่านชอบอยู่คนเดียวไปคนเดียวแต่ถ้าจะมีหมู่พวกก็จะต้องเลือกเฉพาะผู้ที่มีนิสัยใจเพชรเด็ดเดี่ยวสู้อดสู้ทนสู้ลำบากเหมือนอย่างท่านคืออยู่ง่ายมาง่าย ฤดูฝนดูจะเป็นปัญหา แต่ไม่มีปัญหาสำหรับท่าน การเดินธุดงค์ของหลวงปู่นั้นเป็นการเดินธุดงคกรรมฐานจริงๆ เป็นการเดินด้วยเท้าโดยตลอด เพราะสมัยนั้นรถราหายาก และทางที่ท่านมุ่งดำเนินนั้นก็มุ่งไปในป่าลึก ซึ่งอย่าว่าแต่ทางรถยนต์หรือทางเกวียนเลย แม้แต่ทางเดินเท้าก็แทบจะไม่มี หรือบางทีอาจจะมีทางสำหรับพรานป่าหรือคนเดินป่าอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็หาร่องรอยยาก โดยเฉพาะเวลาหมดฝนหลังออกพรรษาใหม่ๆ ต้นไม้กำลังระบัดใบใหม่เขียวขจี ด้วยได้รับน้ำฝนมาจนเต็มอิ่ม จึงเติบโตงอกงามจนลบร่องรอยคนเดินหมด ขอเชิญท่านติดตามรับฟัง ธรรมประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโมต่อจากตอนที่แล้ว ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบ ต่อไปครับ การเดินธุดงค์นี้ท่านชอบเดินทางเวลากลางคืนมากกว่ากลางวัน ข้อความนี้เป็นที่รู้จักกันในหมู่เพื่อนหมู่ศิษย์ทั้งนั้น เล่ากันว่า ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเขาลงห้วย บุกเข้าไปในป่าดงพงทึบ ท่านก็จะชวนหมู่เพื่อนเดินทางกลางคืนเสมอ หลายองค์จะร้องอุทธรณ์ว่า ทำไมไม่รอรุ่งเช้าก่อน เดินทางกลางคืนนั้นน่ากลัวสะดุดรากไม้ต่อไม้ และบางทีจะมีภัยจากอสรพิษ ด้วยเราไปเผลอเหยียบมันเข้า เพราะมืดมองไม่เห็นอะไร นอกจากนั้นกลางคืนยังเป็นเวลาที่สัมสัตว์ออกหากิน ทั้งเสือทั้งช้าง ทั้งกระทิงหมีเม่น อยู่ดีไม่ว่าดีจะต้องไปปะทะพวกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงทำไมขอรับ หลวงปู่ก็หัวเราะว่า ผมชอบชวนเดินกลางคืน มันเย็นดี อากาศไม่ร้อน กลางวันยังพอได้เห็นอะไรบ้าง กลางคืนไม่หลงทางหรือครับ ก็ดูดาวได้ ท่านชี้แจง แต่สำหรับเรื่องข้อแก้การสะดุดต่อไม้เหยียบสัตว์ร้าย เช่น งู แมลงป่องนั้น ท่านยิ้มเฉยเสีย มิได้อธิบายอย่างไร เป็นที่เชื่อกันว่าหลวงปู่เห็นในเวลากลางคืนได้ เช่นเดียวกับที่เราทุกคนจะใช้สายตาเนื้อเห็นอะไรในเวลากลางวัน ความจริงท่านเห็นมากกว่าที่เราปุถุชนคนธรรมดาจะเห็นในเวลากลางวันเสียอีก เพราะท่านเห็นรวมทั้งสิ่งลึกลับ กายทิพย์ที่ไม่ปรากฏแก่ตาเราท่านธรรมดาด้วย ดังนั้นเวลากลางคืนหรือกลางวันจึงไม่มีความหมายแตกต่างกันสำหรับท่าน และเวลากลางคืนอากาศเย็นสบายกว่า ไม่ร้อนอบอ้าวดังกลางวัน จึงไม่น่าแปลกใจที่ท่านจะชอบการเดินทางกลางคืนมากกว่า ท่านเล่าว่า ระหว่างเดินก็กำหนดจิตภาวนาไปตลอดเวลา การเดินทางทั้งคืนจึงเท่ากับเดินจงกรมภาวนาไปทั้งคืน บนบ่าก็มีบริขารของพระธุดงค์ครบครันเช่นบาตรกรดมุ้งกรด กระติกน้ำที่กรองน้ำผ้าสังฆาติรวมทั้งของจำเป็นในการเดินป่าเช่นมีดโคมไฟเทียนไขไม้ขีดไฟเป็นต้น ของเหล่านี้หากเราถือแบกกันเองก็บนหนักแทบแย่อยู่แล้ว นึกไม่ออกว่าถ้าจะต้องแบกไปบนบ่าตลอดเวลาเส้นทางเป็นกี่ร้อยกี่พันเส้นบุกป่าแหวกพงหญ้าพงหนามขึ้นเขาลงห้วยจะทำอย่างไร แม้แต่จะพาเพียงลำพังตัวเราเองไปให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างตลอดรอดฝั่งก็แทบจะเป็นลมล้มสลบลงแล้วนี่ยังจะต้องแบกอัฐบริขารและของอื่นๆไปด้วยหรือ แต่นั่นคือพวกเราปุถุชนคนธรรมดา หลวงปู่ท่านไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเดินทางไปด้วยความสงบสบายบาข้างหนึ่งแบกกรดบาอีกข้างหนึ่งสะพายบาตรซึ่งบรรจุบริขารต่างๆภายในอย่างครบครัน จิตที่ภาวนาเป็นสมาธิก็มีแต่ความสงบระงับเยือกเย็นโปร่งสบายแทบจะไม่รู้สึกถึงความหนักหนาของบริขารต่างๆเหล่านั้นเลย จิตสงบ กายสงบ จิตสบายกายสบายจิตเปลี่ยวกายเปลี่ยวจิตวิเวกกายวิเวกจิตเบากายเบา จิตและกายต่างสงบอยู่ในตัวของตัวเองต่างมีหน้าที่ของตน บางเวลาเมื่อคิดค้นธรรมะปรากฏขึ้นแจ่มแจ้งสงบสว่างเท้าแทบไม่ได้รู้สึกว่าจะสัมผัสดินเลย แม้ว่าจะเป็นดินที่แข็งแตกระแหงเม็ดกรวดเม็ดทรายหินคมแหลมมิได้รู้สึกถึงความแข็งแง่คมที่เคยบาดเท้าลึกเลย ความรู้สึกแทบจะเหมือนกันกับเดินไปบนพรมกำมะหยี่ อ่อนนุ่มนวลตัวเบาหวิวราวกับเหาะลอยไปในปุยเมฆ ท่านบำเพ็ญเพียรทุกอิริยาบถนั่งนอนยืนเดินครบอิริยาบถสี่ไม่ว่ากำลังเดินทางดังกล่าวแล้วหรือเมื่อไปถึงที่ซึ่งเห็นควรหยุดพักชั่วคราวหรือพักแรมเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม จะเป็นตามใต้โคนไม้หรือกลางแจ้งบนยอดเขาหรือเงื้อมผาริมเหวหรือในถ้ำ การบำเพ็ญเพียรของท่านก็มิได้ลดละทั้งกลางวันกลางคืน ขณะอยู่บนเขาหรือในถ้ำกลางป่าลึก ซึ่งมีชาวเขาหรือชาวไร่ตั้งบ้านเรือนอยู่ห่างๆ และโดยปกติจะมีราวสองสามครอบครัวเป็นอย่างมาก ท่านดื่มด่ำในการบำเพ็ญภาวนามาก จะไม่ค่อยสนใจกับอาหารขบฉัน เว้นสี่ห้าวันจึงจะออกบิณฑบาตทีหนึ่ง การภาวนาในป่าเขาเช่นนี้ท่านว่ามีแต่ก้าวหน้า จิตเป็นสมาธิทั้งกลางวันกลางคืน ทั้งอิริยาบถสี่นั่งเดินยืนนอน แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในอิริยาบถสาม โดยการนอนนั้นท่านเพียงกระทำเพื่อให้ธาตุขันธ์ได้พักผ่อนคลายเท่านั้น กลางวันอากาศร้อนท่านมักจะพักมากกว่า แต่กลางคืนอากาศจะเย็นสบายกว่า จิตจะลงได้สนิทเต็มฐานของสมาธิ และลงได้ครั้งละหลายๆชั่วโมง กว่าจะถอนขึ้นมา บางเวลาคิดเมตตาเทวดา ท่านก็ถอนจิตออกมาอยู่ในระดับอุปจารสมาธิ ต้อนรับเมตตาเขาตามควร โดยการแสดงธรรมหรือตอบปัญหา เสร็จธุระแล้ว ท่านก็ย้อนจิตเข้าสู่สมาธิจนกว่าจะถึงเวลาที่ค่อยถอนขึ้นมา ซึ่งท่านก็จะพิจารณาภาคปัญญาไตรลักษณ์อริยสัจสี่ต่อไป ท่านภาวนาครั้งละนานๆ สองถึงสี่ ชั่วโมง หรือ สี่ถึงห้า ชั่วโมง หรือตลอดรุ่ง แล้วแต่จิตจะสงบและถอนขึ้นมา พ้นจากนั่งท่านก็เดินจงกรมเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถซึ่งแต่ละครั้งก็คงนานเป็นหลายชั่วโมงเช่นกัน ซึ่งแม้ในปัจฉิมวัยอายุถึงกว่า เก้าสิบ พรรษา เดินเองไม่ได้ หลวงปู่ยังให้พระเณรเข็นรถจงกรมครั้งละ สองสาม ชั่วโมงเป็นปกติ บางครั้งข้อธรรมก็ผุดขึ้นระหว่างกำลังเดินจงกรม ทำให้ท่านต้องหยุดยืนพิจารณาจนกระจ่างรู้ แล้วจึงเดินต่อไป ธรรมที่ผุดขึ้นทั้งเวลาที่เดินจงกรมหรือนั่งสมาธินี้ ท่านเคยจดไว้เป็นเล่มๆ มีศิษย์ได้เคยเห็นหลายคน แต่น่าเสียดายที่เวลานี้ไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด สำหรับถ้ำที่บำเพ็ญภาวนานั้น ท่านเคยเล่าให้ศิษย์ใกล้ชิดฟังว่า ถ้ำต่างๆที่ท่านเคยผ่านไปบำเพ็ญภาวนานั้น ทั้งในประเทศไทย ทั้งในประเทศลาว และทั้งในประเทศพม่ามีจำนวนถึง ห้าสิบแปด ถ้ำ เฉพาะในเมืองไทยนั้นแน่นอนย่อมมากที่สุด ถ้ำที่ภาคเหนือก็เช่น ถ้ำที่จังหวัดเชียงใหม่ ถ้ำดอกคำ ภาวนาดีที่พร้าว เชียงใหม่ พะเยา แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง เพชรบูรณ์ แพร่ น่าน ถ้ำที่ภาคอีสาน เลย อุดร ขอนแก่น นครราชสีมา หนองคาย สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานี ยโสธร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ มหาสารคาม บุรีรัมย์ เฉพาะถ้ำที่ท่านจำพรรษานั้น เท่าที่ทราบแน่นอน มีที่ถ้ำแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ คือพรรษาที่ ยี่สิบแปด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถ้ำนายมจังหวัดเพชรบูรณ์ พรรษาที่ สิบ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้ำพระสบายจังหวัดลำปาง พรรษาที่ สามสิบ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่วนถ้ำอื่นๆที่พักนานเป็นแรมเดือน แต่ไม่ได้จำพรรษาก็มี ถ้ำผาแดงนาไง ถ้ำเสือภูหลวง ถ้ำมะกะ อำเภอแม่แตง ถ้ำดอกคำ อำเภอพร้าว ถ้ำตาดหมอกเชียงใหม่ ถ้ำแม่ละงองเชียงใหม่ เป็นอาทิ สำหรับบนยอดเขายอดดอยนั้น ยังไม่มีใครกราบเรียนถามท่านว่า ยอดเขายอดดอยที่ผ่านวิเวกมา ตั้งแต่เป็นผู้จาริกแสวงธรรม จนเป็นผู้ปลดวาง โปรยปลายกระแสธรรมแก่ทั้งหมู่มวลมนุษย์และเทวดา พร้อมทั้งพวกกายทิพย์ทั้งปวงนั้น จะเป็นจำนวนกี่ร้อยกี่พันแห่ง และก็เช่นเดียวกับถ้ำนอกจากในประเทศไทย ก็ยังมีทั้งในประเทศลาว ประเทศพม่าด้วย ภูเขาควายในประเทศลาว ซึ่งเป็นเขาสูง อุดมด้วยป่าดงดิบและสัตว์ป่า เป็นที่ซึ่งทราบกันในหมู่พระธุดงคกรรมฐานว่า มีบรรดาฤาษีชีไพรนักสิทธิ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้า แต่สมัยพุทธกาลเคยขึ้นไปบำเพ็ญพรตภาวนา หรือนิพพาน และเป็นแถบถิ่นที่ท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล พระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระ ท่านอาจารย์ของท่านเคยไปปฏิบัติธรรมมาแล้ว และแนะนำให้บรรดาศิษย์หัวกะทิของท่านไปบำเพ็ญเพียร เป็นการทดสอบจิตจะแข็งแกร่งเพียงพอหรือไม่ ยอดดอยอีต่อ ดอยบ้านยางแดง โปรดพวกยางในประเทศพม่า ดอยวิเวกเมืองหาง ดอยเชียงตอง ดอยเชียงคำ โปรดพวกไทยใหญ่ในเขตพม่าเช่นเดียวกัน ท่านเล่าว่า เฉพาะที่จำพรรษาบนยอดดอยนั้นมี สามสิบ ดอย รวมทั้งในเมืองไทยและพม่า โดยเฉพาะที่พม่า ตลอดเวลาที่เดินทางไปสองครั้งรวมห้าปีเศษนั้น ได้จำพรรษาบนยอดดอยทั้งห้าพรรษา ครั้นล่วงเข้าสู่มัชฌิมวัย การไปคนเดียวอยู่คนเดียวของท่าน ก็ลดละลงบ้าง ด้วยได้มีพระเณรผู้มุ่งต่ออัตต่อธรรม ใครขอติดตามเป็นศิษย์มากขึ้น แต่ท่านก็ยังเลือกรับเฉพาะผู้มีนิสัยเช่นท่านคือ เด็ดเดี่ยว อดทน ทนอด ทนยาก ทนลำบาก ตั้งใจมั่นคงต่อการบำเพ็ญเพียรภาวนา ตั้งใจมั่นคง เจริญรอยตามแนวทางที่ครูบาอาจารย์พาดำเนิน ครูบาอาจารย์ของท่านพาดำเนินมา ท่านก็พาศิษยานุศิษย์ดำเนินต่อไป เมตตาธรรมที่สืบทอดจากครูบาอาจารย์ไปสู่ศิษย์ หลวงปู่ชอบท่านสอนพระเณรเสมอ ให้แสวงหาที่สงัดวิเวกเร่งทำความเพียรภาวนาอย่างหนัก อย่าประมาท การทำความเพียร ให้ปฏิบัติจนเป็นความเคยชิน ไม่ให้เลือกกาลเวลาหรือสถานที่ ความจริงแทบจะไม่ต้องพูดด้วยวาจาเลย เพราะองค์ท่านก็เป็นแบบฉบับอันยิ่งยอดของผู้แสวงหาที่อันสงัดวิเวกอย่างแท้จริงอยู่แล้ว เขาสูงป่าลึก ถ้ำอันสงัดลี้ลับที่แทบจะไม่เคยมีเท้ามนุษย์เคยเยี่ยมกลายไปถึง ล้วนเป็นที่ซึ่งท่านเคยดั้นด้นธุดงค์ผ่านไปแล้วอย่างโชคโชน ท่านสรรเสริญอยู่เสมอว่า การทำความเพียรภาวนาจะได้รับความก้าวหน้าทางจิตอย่างดูดดื่มลึกซึ้ง ในสถานที่อันสงัดวิเวกเพื่อความก้าวหน้าทางภาวนา จึงควรแสวงหาป่าเขาอันสงบสงัดลึกล้ำเป็นที่บำเพ็ญเพียร แต่ท่านก็เตือนบรรดาศิษย์เสมอว่า อย่าให้สิ่งนี้มาเป็นกังวลจนเสียประโยชน์ของเจ้าของ ด้วยมัวแต่ตรึกนึกแสวงหาแต่สถานที่ใหม่เรื่อยไป เมื่อหาสถานที่อันเป็นสปายะแก่จิตได้แล้ว ก็ควรพอใจพำนักบำเพ็ญภาวนาต่อไป จนกว่าจิตจะรู้สึกจืดจางหรือเคยชินไป จิตผู้ภาวนาควรจะตื่น ระวังภัย ระวังสติ เมื่อได้เกิดอาการชินชาหรือที่เรียกว่าติดที่อยู่ ก็ต้องแสวงหาที่ใหม่ต่อไป อาการติดที่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงให้บรรดาภิกษุระวังมีอยู่สี่ประการคือ ติดอาหาร ติดอากาศ ติดตระกูล และติดที่อยู่ ติดอาหารหมายถึงการติดในรสอาหารว่าประณีตอร่อย เปรี้ยวหวาน มันเค็ม ติดอากาศคือการติดอากาศร้อน หนาว โปร่ง เย็นสบาย ไม่ชื้น ไม่แฉะ ติดตระกูลคือการติดพึงใจที่จะอยู่ใกล้ชิดญาติโยมผู้อุปถากให้มีแต่ความสะดวกสบาย ติดที่อยู่คือการติดถิ่น ติดสถานที่ถือเป็นที่อยู่ประจำ และกลายเป็นถือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไป พระธุดงค์จะต้องสามารถละได้ ไม่มีการติดเหมือนพญาหงส์ที่บินจากสมุจรินไป โดยปราศจากการโศกสลดห่วงหาอาลัยฉะนั้น หลวงปู่เตือนศิษย์ของท่านเสมอว่า แต่จะอย่างไรก็ดี จะอยู่ที่ใดก็ตาม บัณฑิตย่อมรู้จักใช้สถานที่และเวลาให้เป็นประโยชน์ต่อการภาวนาทุกจังหวะและทุกโอกาส ไม่เฉพาะแต่เวลาที่นั่งภาวนาหรือเดินจงกรม แม้แต่ระหว่างไปบิณฑบาต ระหว่างฉันระหว่างทำกิจวัตรประจำวัน ไปห้องน้ำ ล้างหน้า ระหว่างเดินทาง ไม่เลือกสถานที่ว่าจะต้องอยู่ในกลางป่า ในถ้ำ ในคูหา บนยอดเขา ระหว่างโคจรบิณฑบาตไปในหมู่บ้าน ก็ควรจะต้องตั้งสติมองดูจิตของตนตลอดเวลา ไม่เลือกการ เลือกสถานที่ ไม่เลือกหนาว เลือกร้อน เลือกฝนตก เลือกแดดออก เลือกสบาย หรือเลือกป่วยไข้ ต้องเป็นผู้มีสติอยู่ทุกการ ทุกสถานที่ และทุกอิริยาบถ สติกำกับจิต สติต้องอยู่ตลอด ไม่ว่าจิตจะอยู่ในขั้นใด ขั้นเริ่มฝึกหัด ขั้นจิตเป็นสมาธิ ขั้นเริ่มฝึกหัดทางปัญญา จะเจริญสมถะหรือวิปัสสนาขั้นใดก็ตาม ต้องอาศัยสติกำกับดูแลอยู่ตลอด หากขาดสติ สมาธิและปัญญา ก็จะไม่เจริญไปได้ ท่านให้พระเณรมุ่งตรงต่อสติปัฏฐานสี่และอริยสัจสี่ ท่านว่าทางนี้เป็นมรรคเอโกมัคโค ทางเอกทางเดียว ทางมุ่งตรงไปสู่ผล คือการดับทุกข์หรือนิพพาน พระพุทธเจ้าทรงรับรองมาตลอด ท่านอธิบายว่าเรื่องสติ เรื่องมหาสติปัฏฐานสี่ เรื่องไตรลักษณ์และอริยสัจสี่ ที่ท่านเน้นให้พระเณรปฏิบัตินี้ ท่านก็กล่าวตามแนวที่ท่านปฏิบัติ โดยได้รับโอวาทสั่งสอนมาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ท่าน กล่าวคือ ตามที่ท่านพระอาจารย์มั่นได้สั่งสอนท่านมานั่นเอง ว่าเป็นหัวใจของการปฏิบัตินำไปสู่การหลุดพ้น ถ้ามั่นใจในมรรคผลนิพพานปฏิบัติไปอย่างเต็มสติเต็มปัญญาเต็มความสามารถไม่ย่อท้อรอรีสงสัยนี่สงสัยโน่น ก็จะหายสงสัยในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยสิ้นเชิง หมดการตรึกนึกถึงอดีตอนาคตสามารถปล่อยวางทุกข์กังวลทั้งปวงวางภพวางชาติได้ ท่านก็ปฏิบัติไปตามที่ครูบาอาจารย์พาท่านดำเนินมา และท่านก็นำธรรมคำสั่งสอนนั้นมาถ่ายทอดให้หมู่ศิษย์อีกทอดหนึ่ง การทำจริงย่อมได้รับผลจริงอย่างไม่ต้องสงสัยสำคัญแต่ว่าทุกคนจะยอมทำจริงหรือไม่เท่านั้น พระพุทธเจ้าสลบไปกี่ครั้ง ท่านพระอาจารย์มั่นก็สลบไปกี่ครั้ง ประวัติครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ที่ภาวนาสละตาย ส่วนศพสลบไปแต่ละองค์องค์ละกี่ครั้ง ผู้ที่มารู้จักมากราบไหว้ในภายหลังก็เห็นแต่ตอนที่ผ่านผ่านแดนตายกันมาแล้วจะมีกี่คนที่เข้าใจลึกซึ้งถึงคำที่ท่านกล่าวสั้นๆว่า ต้องทำความภาคความเพียรอย่างเต็มที่อย่างอุกฤษ ไม่ใช่ทำแบบหยอกๆแยกๆและก็ฝันถึงสวรรค์นิพพานเอา ฝันก็ได้แค่ฝัน ได้แค่เงาคว้าได้แต่เงาที่จะเป็นสมบัติของตนอย่างเต็มภาคภูมินั้นอย่าได้ฝันไป ตามสำนวนของหลวงปู่ท่านสอนศิษย์ผู้ใกล้ชิดว่า ธรรมอยู่ริมตายฟากป่าหมากเยา น้อยนา กว่าจะพ้นทุกข์กระดูกเพียงปลายไผ่ ท่านอธิบายว่านิพพานไม่ได้สูญไม่ได้อยู่ตามที่โลกคาดคะเนหรือเดากัน ทำจริงจะได้เห็นของจริงรู้จริง และจะเห็นนิพพานเอง เห็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เห็นครูบาอาจารย์ที่ท่านบริสุทธิ์เองและหายสงสัยโดยประการทั้งปวง ท่านเล่าให้ศิษย์ผู้ใกล้ชิดและมุ่งมั่นต่อการหลุดพ้นฟังว่านี่แหละเป็นคำสอนจากท่านพระอาจารย์มั่น และความจริงเป็นธรรมที่ท่านพระอาจารย์มั่นเมตตามาแสดงโปรดท่านทางนิมิตภาวนา ท่านเล่าว่า ท่านพระอาจารย์มั่นมากด้วยความเมตตาต่อศิษย์โดยเฉพาะสำหรับหลวงปู่แล้วเวลาท่านติดขัดในการภาวนาท่านพระอาจารย์มั่นจะเมตตามาแสดงธรรมสอนท่านทางสมาธิภาวนาเสมอ ไม่เลือกสถานที่ว่าจะเป็นเวลาที่ท่านอยู่ในถ้ำหรืออยู่กลางป่าหรืออยู่บนเขาและไม่เลือกว่าจะเป็นเมืองใดประเทศใดไทยหรือลาวหรือพม่า บางทีท่านพระอาจารย์มั่นก็จะเหาะลอยมาทางอากาศ แต่บางทีก็จะเดินมาอย่างธรรมดาหรือปรากฏร่างขึ้นในทันที เมื่อท่านเมตตาสั่งสอนจบลง หลวงปู่ก็จะก้มลงกราบด้วยความเคารพอย่างสูงสุด และเต็มตื้นด้วยความรู้สึกถึงพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีอย่างล้นฟ้าล้นดิน ไม่เคยทอดทิ้งศิษย์ ดูแลห่วงใยคอยสอดส่องให้ความรู้แก่ศิษย์ตลอดเวลา แม้แต่เมื่อท่านนิพพานไปแล้ว ท่านก็ยังคงเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ที่สูงด้วยเมตตาต่อศิษย์อย่างไม่เสื่อมคลาย หลวงปู่ชอบท่านเล่าว่า ท่านพระอาจารย์มั่นมาเยี่ยมและเมตตาสั่งสอนท่านเสมอ ในขณะเมื่อผู้เขียนบันทึกมาถึงตอนนี้ได้ขอโอกาสกราบเรียนถามถึงแม้ในเวลาปัจจุบันนี้คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อเรียนถามครั้งสุดท้าย หลวงปู่ก็รับว่าท่านพระอาจารย์มั่นยังมาเยี่ยมอยู่เช่นเดิม บันทึกมาถึงแค่นี้ผู้เขียนก็ให้นึกถึงเรื่องที่กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกถึงพุทธกิจห้าประการขององค์สมเด็จพระบรมครูซึ่งคนสมัยนี้ส่วนใหญ่อ่านแล้วก็ไม่ยอมเชื่อ พุทธกิจห้าประการที่ทรงบำเพ็ญให้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกนั้น มีกล่าวไว้ว่า กิจข้อแรก ปุพพนเหปิณฑปาตัญจะ เวลาเช้าเสด็จออกบิณฑบาตเพื่อเป็นการโปรดสัตว์โลกผู้ต้องการบุญ ข้อที่สอง สายนเหธรรมเทศนัง ในเวลาเย็นทรงแสดงธรรมแก่ประชาชนผู้สนใจในการฟังธรรม ซึ่งมีตั้งแต่ท้าวพระยามหากษัตริย์ลงมาจนถึงคนเข็นใจ ข้อที่สามปโทเสภิกขุโอวาทัง ในเวลาค่ำทรงประทานโอวาทให้กรรมฐานแก่พระภิกษุสงฆ์รวมทั้งทรงแก้ไขข้อติดขัดในการภาวนาให้ด้วย ข้อที่สี่ อัทรเตเทวปัญหนัง ในเวลาเที่ยงคืนทรงแสดงธรรมและตอบปัญหาแก่เทวดาทั้งหลาย ข้อที่ห้า ปัจจุเสวะคเตกาเลภัพพาภัพเพวิโลกนัง ในเวลาใกล้รุ่งทรงเล็งพระญาณที่ใครจะมาข้องตาข่ายพระญาณของพระองค์ ที่อาจจะรู้ธรรมซึ่งพระองค์ทรงแสดงแล้วได้รับผลตามควรแก่อุปนิสัยบารมีของคนเหล่านั้นโดยเฉพาะผู้มีนิสัยที่จะบรรลุธรรมโดยรวดเร็วแต่ชีวิตจะต้องตายเสียก่อนก็จะเสด็จออกไปโปรดคนนั้นก่อนเพื่อน การเสด็จไปโปรดสัตว์โลกตามพุทธกิจข้อต่างๆนี้ ปกติจะเสด็จไปด้วยพระองค์เอง แต่บางโอกาสก็อาจจะเสด็จโดยพุทธนิมิตในภาวนาก็ได้ ตามพระธรรมปทัตถกถากล่าวไว้หลายต่อหลายครั้งว่า พระสาวกของพระองค์กำลังพิจารณาธรรมอยู่ เกิดขัดข้องในการพิจารณาธรรมอันเป็นช่วงสำคัญด้วยประการใดก็ตาม สมเด็จพระบรมศาสดาระหว่างประทับอยู่ในพระคันธกุฎี จะทรงเปล่งพระโอภาสไปปรากฏพระองค์อยู่ต่อหน้าพระสาวกองค์นั้นๆ ทรงมีพระพุทธการุณ ทรงตรัสแนะ ทรงเฉลยธรรม และเมื่อพระสาวกองค์นั้นๆพิจารณาตามไป ก็สามารถบรรลุมรรคผลอรหัตผลได้โดยไม่ยาก ทรงแสดงธรรมและตอบปัญหาเทวดาทั้งหลาย เปล่งพระโอภาสไปปรากฏพระองค์ โลกสมัยใหม่จะไม่ยอมเชื่อกันเป็นอันขาดว่าเป็นไปได้ กล่าวหากันว่าเป็นการเขียนตกแต่งต่อเติมเสริมต่อ โดยพระอรรถกถาจารย์ในภายหลัง เป็นไปได้อย่างไรที่มนุษย์เราจะทำอย่างนั้นได้ โกหกกันชัดๆ โลกสมัยปรมาณูก้าวหน้ากันไปเท่าไหร่แล้ว คนไทยยังงมงายกันอีก ไม่แต่คนไทยธรรมดาจะคัดค้าน มีพระภิกษุสงฆ์บางรูปก็ยังช่วยเขียนค้านพระไตรปิฎกนั้น รับไม่ได้ควรจะตัดออกสัก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดทิ้งเสีย ฝรั่งเขาจะได้ยอมรับได้ โถ ท่านเรียนแต่ปริยัติไม่ยอมปฏิบัติท่านจะทราบได้อย่างไร ว่าพระไตรปิฎกนั้นกล่าวถึงแต่ของจริงของแท้ มิได้มีของปลอมมาเจือปนเลย ไม่ปฏิบัติด้วยตนเองแล้วจะเห็นของจริงได้เช่นไร เรื่องเช่นนี้ ท่านผู้อยู่ในวงปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากที่เคยผ่านมาแล้วด้วยตนเอง หรืออย่างน้อยก็ได้ประสบพบเห็นเรื่องครูบาอาจารย์เป็นที่ประจักษ์ตาตนเองมาแล้ว ไม่มีอะไรที่จะกล่าวได้ว่ามากเกินไป หรือเป็นไปไม่ได้สำหรับพระปัญญาตรัสรู้ของพระองค์ ส่วนอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระองค์ท่าน ของพระสาวกของพระองค์ท่าน ผู้ทรงญาณลาภี ผู้ประพฤติปฏิบัติตามรอยพระบาทพระบรมครู ก็ย่อมเป็นไปในแนวเดียวกัน แม้ในปัจจุบัน วันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วครับ ขอเชิญท่านติดตามรับฟัง ธรรมประวัติหลวงปู่ชอบฐานสโมได้ในตอนต่อไป สวัสดีครับ